สวัสดีนะครับผม วันนี้เราพามาเช็คหมายดักหนูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ออกมาเดินดูไว้แล้วสิบกว่าหลังนะครับ นาข้าวเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ วันนี้มาเป็นกับโมดิฟายของเราชุดปีที่แล้วนะครับ ที่ว่าไปดักหนูเชียงใหม่นะครับผม ใครยังไม่ได้ดูดักหนูเชียงใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ วันนี้มากับเหยื่อข้าวสารของเราเหมือนเดิม นี่ครับข้าวสารแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเปล่าๆดักได้ทันทีครับ รอให้ข้าวอืดครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูทางหนูสวยๆกันครับ ใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งหลังครับ พันจ้าบมาเสริมทับแล้วครับ ดูปากรูนี่ยังสวยครับพี่น้อง นี่ครับร่องรอย พันจ้าบใส่ไว้ตรงนู้นนะครับ นี่ครับเหยื่อข้าวสารเหมือนเดิม ดูร่องรอยการเอาข้าวมากินครับ เป็นกอง
วิ่งเลาะล่างได้เลย
ดูทางวิ่งครับ สวยเลยทางนี้ เดี๋ยวเราตรงนี้ยัดไว้อีกหนึ่งหลังครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ปล่องออกครับปล่องออกอยู่ข้างล่าง รูมันอยู่ข้างบนนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้ไงเราขอตัวดักก่อนนะครับ วันนี้มากับยี่สิบกว่าหลังจะหมดหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ วันนี้ก็ดักเป็นที่เรียบร้อยครับ ยี่สิบหลังพอดีครับผม เดี๋ยวค่ำคืนนี้เรามายามหนึ่งรอบนะครับ เราไปติดตามคืนนี้ว่าจะมี
สวัสดีนะครับผม สวัสดีหัวค่ำนะครับ เราพามาดูหนูแล้วนะครับรอบที่หนึ่ง ว่าจะยามรอบเดียวแหละครับรอบหัวค่ำเพราะว่าเราใส่ไว้ไม่กี่หลังนะครับ มาลุ้นหลังที่หนึ่งกันเลยครับผม หลังที่หนึ่งยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่น้อง น่าจะยังไม่ออกครับมีงานด้วยครับผม เสียงเพลงดังนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่โดนครับ ไปแล้วเราไปลุ้นอีกที่หนึ่งครับผม ข้างหน้านู่นครับพันจับ พันจับลงไม่กลับแล้วครับ
เหมือนเดิมเลยครับ
หลังนี้ไม่โดนครับ หลังนี้โอ้โหเหมือนเดิมครับพี่น้อง ยังไม่ทำงานนะครับ ข้าวเพิ่งเกี่ยวไหมอาจจะตื่นรถดูดก็ได้ครับ ไปแล้วเราไปดูข้างหน้านี่ต่อ หลังนี้ว่ายังไง ไม่ทำงานเลยครับพี่น้อง หลังนี้ก็ยังไม่ลั่นครับ ตรงนี้ เหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้วครับ แต้มสวยซะด้วย
มีสองตัวคู่เลยครับ
แต้มที่หนึ่งมาแล้วนะครับ แต้มสวยๆ กับเหยื่อข้าวสารของเรานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อตรงนู้นอีก สามสี่หลังครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก สี่ห้าหลังครับ ไปเจอกันที่อีกกลับครับผม มาลุ้นตรงนี้ต่อครับพี่น้อง ตรงนี้อีกสามสี่หลังครับก่อนนี้ ยังไม่ทำงานครับ ยังไม่ทำงาน ไปลุ้นตอนเช้า หลังนี้พันจ้าบอกเรียบร้อยนะครับ โอ้โหแต้มสวยอีกแล้วครับ แต้มยังสวย แต้มสวยๆครับติดใหม่ๆเลยครับผม มาตรงนี้อีกสี่หลังนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าสี่หลังนี้จะทำงานหรือเปล่ารอบหัวค่ำ หมานมาสามแต้มแล้วนะครับผมหัวค่ำนี้ เมื่อกี้ติดอีกหนึ่งตัวเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
ข้าวกระจายครับ
ดูหลังนี้ครับโอ้ กลับหายครับพี่น้อง นี่ครับลงไปเป็นป่องเลย หลังนี้นี่เรามัดเชือกไว้นี่ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
โอ้หมานอีกแล้วครับ ตีตกน้ำเลยพี่น้อง แต้มสวยซะด้วยครับ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ เช้านี้เรามาลุ้นด้วยกันนะครับผม น้ำค้างแรงแล้วนะครับสุโขทัย ไปดูหลังที่หนึ่งกันเลยครับ จะมาหรือเปล่า หลังที่หนึ่งหลังที่หนึ่ง ไปโดนเลยพี่น้อง ข้าวสารของเราหมดเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ ไม่โดนครับไม่โดนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ หลังนี้หมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตีล่วงลงมาอยู่ข้างล่างเลย แต้มที่หนึ่งตอนเช้านะครับ โอ้สวยสวยสวยๆนี่นะครับเราใส่ไปนี่นะครับ ข้าวสารเป็นกองๆครับผม หลังที่หนึ่งมาแล้ว มาดูตรงนี้ครับเมื่อคืนตรงนี้ยังไม่โดนนะครับ เช้านี้ ว่าไงครับ
ข้าวกระจาย
ข้าวสารกระจายครับผม นี่ครับนี่ครับจับอยู่ไหน โอ้เรียบร้อยครับผมโอ้แต้มสวยอีกแล้ว สองแต้มนะครับพี่น้องเช้านี้ หลังนี้โดนอีกแล้วนะครับ หลังนี้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม นี่ครับหนึ่งแต้ม ตรงนู้นโดนไหมครับพันจับ
มาชมตรงนี้อีกสี่หลังนะครับ จะมีแต้มให้ลุ้นหรือเปล่า เหมือนเดิมครับ ตรงนี้มีสามหลังครับ
พันจับว่าหลังนี้โดนนะครับ โอ้แต้มใหญ่กันแล้วพี่น้อง สวยๆครับ มาได้ให้พันจับจัดการนะครับผมแล้วเราไปสูบยอดกันนะครับ นี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับ กับเหล็กยี่สิบหลังนะครับผม หมานมาแปดแต้มนะครับทริปนี้ ไงแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ